เวลาทุกคนไปเล่าไอเดียให้คนอื่นฟังว่าทำโครงการอะไรอยู่ ทุกคนเล่ามันยังไงครับ สวัสดีครับ ผมเอต้า SYSI คุณอยู่ใน SYSI School ซีรีส์สร้างนวัตกรรมทางสังคม เวลาที่เราอยากจะเล่าไอเดีย และอยากให้มันมีทิศมีทางมีกรอบ ทุกคนอาจจะลองใช้ Theory of Change หรือว่า TOC นะครับที่แปลเป็นไทยว่าทฤษฎีสร้างการเปลี่ยนแปลงก็ได้ครับ Theory of Change เนี่ยครับก็จะประกอบด้วย 3 ส่วนสำคัญนะครับ ส่วนแรกก็คือปัญหาครับ ปัญหานั้นเป็นปัญหาของใคร เขาเจอปัญหาบ่อยแค่ไหน ปัญหานี้เกิดขึ้นในพื้นที่ไหนบ้าง อื่นๆใดๆเกี่ยวข้องกับปัญหา เราก็ระบุให้ชัดเจนในกรอบนี้นะครับ ช่องที่ 2 ก็คือไอเดียที่เราจะใช้แก้ไขปัญหานั้น จากที่เราเคยระดมกันมานะครับ เราเลือกไอเดียไหนบ้างที่เราเชื่อมั่นว่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ ส่วนช่องที่ 3 ก็คือเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงสังคมของเราว่า ถ้าปัญหานั้นหมดไปแล้วชีวิตของคนเหล่านั้นจะดีขึ้นยังไง ซึ่งบางคนอาจจะเขียนย่อยว่าเป็นผลลัพธ์อะไรและสร้างผลกระทบทางสังคมอะไรบ้าง หรือบางคนจะเขียนรวมๆว่าเป็นภาพฝันได้หมดเลยนะครับ3ส่วนนะครับย้ำอีกทีหนึ่งก็คือปัญหาไอเดียการแก้ไขปัญหาหรือนวัตกรรมของเรานะครับ และสุดท้ายก็คือจะสร้างการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ตัวอย่างของดอมและเนมในโครงการ English by Buddy นะครับ ปัญหาแน่แหละก็คือเพื่อนๆเนี่ยครับไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ มาจากสาเหตุก็คือขาดความมั่นใจนะครับ แล้วก็การเรียนในชั้นเรียนนะครับไม่ช่วยให้เขาสามารถจดจำเนื้อหาต่างๆ ได้ เพราะไม่ได้เอาไปใช้จริง ดอมและเนมนะครับก็ได้ลองเขียน TOC ของตัวเองขึ้นมานะครับว่าอยากชวนเพื่อนกับนักศึกษาต่างชาตินะครับได้มาเจอกันทำกิจกรรมร่วมกันกินข้าวด้วยกันเล่นเกมด้วยกันนะครับเพื่อให้เขารู้สึกคุ้นชินและก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้น และสุดท้ายภาพฝันที่อยากเห็นคืออยากเห็นเพื่อนๆมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ภาพฝันไกลๆของเขาก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะเรียนภาษาอังกฤษได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็จบไปก็สามารถได้งานดีๆ ที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษด้วยซึ่งการเขียน TOC ออกมานะครับก็จะเหมือนเป็นเข็มทิศช่วยให้เราเล่าอย่างมีทิศทางรวมถึงตัวพวกเราเองนะครับได้มาทบทวนกันด้วยว่า เวลาเราทำโครงการไปแล้วอ่ะถ้าวิธีเดิมมันไม่ work แต่เราอยากจะไปถึงภาพฝันนั้น เราจะต้องเปลี่ยนมันยังไงนะครับก็มาคุยกันใหม่หรือตรงกรอบกันใหม่ แต่ถ้าเราทำโครงการไปเรื่อยๆ แล้วเราเจอ insight ว่าปัญหาเนี้ยจริง ๆ แล้วมันลึกซึ้งกว่านั้น มันมีรากของปัญหาที่ลึกมากกว่านั้นนะครับเราก็อาจจะมาแก้ตรงช่องปัญหาก็ได้นะครับแต่จุดที่เราไม่ควรจะเปลี่ยนเลยก็คือภาพฝันหรือข้อ 3 นะครับ เราควรจะยึดเอาไว้ว่าภาพฝันนั้นเราจะไปให้ถึงด้วยกันนะครับ เมื่อทุกคนได้ TOC ของตัวเองแล้วนะครับ เราพร้อมแล้วล่ะที่จะลงมือทำกันจริงๆ ทำยังไงบ้างก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้ template ในการเขียน TOC นะครับ นี่เลย SYSI Social Innovation Playbook เรามีตัวอย่างในการเขียน และก็มีช่องว่างให้ทุกคนได้เติม TOC ของตัวเองกัน